ห้าเทคนิคเก็บเงินสำหรับคนรายได้ไม่แน่นอน ไม่แน่นอน ไม่ใช่ว่าจะเก็บไม่ได้ ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์ พ่อค้าแม่ค้า หรือคนที่รายได้แต่ละเดือนขึ้นขึ้นลงลง แล้วรู้สึกว่าการเก็บเงินเป็นเรื่องไกลตัว คลิปนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ หลายคนเข้าใจผิดว่าต้องมีรายได้ประจำก่อนถึงจะเก็บเงินได้จริงจัง แต่ความจริงตรงกันข้ามเลยครับ คนที่รายได้ไม่แน่นอนเนี่ยแหละ ถ้ารู้เทคนิคเฉพาะ เขาจะเก็บเงินได้ดีกว่าคนเงินเดือนประจำบางคนซะอีก วันนี้ผมจะมาแชร์ ห้า เทคนิคเก็บเงินที่ผมทดลองใช้เองจากชีวิตรายได้ไม่แน่นอน และมันช่วยให้ผมมีเงินเก็บก้อนแรกได้จริง ใครที่รู้สึกว่าไม่มีทางเก็บได้แน่ๆ คลิปนี้คือของคุณ เราไปเริ่มกันเลยครับ บทที่หนึ่ง เข้าใจก่อนว่า รายได้ไม่แน่นอน ไม่ได้แปลว่าเก็บเงินไม่ได้ ทำไมคนรายได้ไม่แน่นอนถึงเก็บเงินได้ยาก หนึ่งในสิ่งที่หลายคนเชื่อคือ จะเก็บเงินได้ต้องมีเงินเดือนประจำก่อน แต่นี่คือกับดักทางความคิดที่ทำให้คนหลายล้านคน รอทั้งชีวิต รอให้มีรายได้ประจำ รอให้มั่นคงก่อน รอให้เงินพอใช้ก่อน แล้วเมื่อไหร่ล่ะ จะเก็บได้จริง ความจริงคือรายได้ไม่แน่นอน ไม่ได้แปลว่าการเงินของเราต้องวุ่นวาย มันแค่แปลว่าเราต้องวางระบบ ต่างจากคนรายได้แน่นอนเท่านั้นเอง Mindset ที่ต้องเปลี่ยนก่อนเริ่มเก็บเงิน ความเชื่อผิดๆ หนึ่ง ต้องมีรายได้ประจำก่อนถึงจะเริ่มเก็บได้ สอง เดือนนี้เงินไม่พอไม่มีอะไรเหลือจะเก็บหรอก สาม เก็บทีเดียวตอนสิ้นเดือนดีกว่า สี่ เดี๋ยวมีเงินค่อยวางแผนทีเดียว ห้า คนอย่างเรามันไม่มีทางมีเงินเก็บหรอก Mindset ใหม่ที่ต้องสร้าง หนึ่ง เก็บจากทุกบาทที่เข้ามา ไม่ใช่รอเงินก้อน สอง เก็บให้เหมาะกับชีวิตเราไม่ใช่เลียนแบบคนอื่น สาม แม้มีรายได้ไม่แน่นอน แต่เราวางแผนให้มั่นคงได้ สี่ ความแน่นอนไม่ได้มาจากรายได้ แต่มาจากระบบและวินัย เปรียบเทียบคนรายได้แน่นอน versus รายได้ไม่แน่นอน รายรับต่อเดือน คนรายได้แน่นอน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น แน่นอน คนรายได้ไม่แน่นอน สามพัน ถึง สี่หมื่น ขึ้นลงไม่คาดเดา การวางแผน คนรายได้แน่นอน ทำได้แบบคงที่ทุกเดือน คนรายได้ไม่แน่นอน ต้องยืดหยุ่น ปรับรายวันรายสัปดาห์ ความเสี่ยง คนรายได้แน่นอน เสี่ยงต่ำ แต่โตช้า คนรายได้ไม่แน่นอน เสี่ยงสูง แต่สร้างรายได้เพิ่มได้ไว ความยืดหยุ่น คนรายได้แน่นอน น้อย ขึ้นอยู่กับบริษัท คนรายได้ไม่แน่นอน มาก สร้างทางเลือกเองได้ ตัวอย่างจริง พ่อค้าออนไลน์มือใหม่ พี่เอเริ่มขายของออนไลน์หลังลาออกจากงานประจำรายได้ในช่วงแรก เดือนที่หนึ่ง ขายได้ สามพันสองร้อย บาท เดือนที่สอง ขายดีขึ้น ได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เดือนที่สาม เงียบสนิท เหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถ้าเขาใช้วิธี รอให้มีเงินเหลือก่อนค่อยเก็บ เขาจะไม่มีเงินเก็บเลยในเดือนที่สาม แต่เพราะพี่เอใช้ระบบเก็บเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่เงินเข้า เดือนที่สองเขาเก็บไว้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองพันห้าร้อย บาท เดือนที่หนึ่งเขาเก็บแค่ สามร้อย บาท ก็ยังดีกว่าศูนย์ พอเดือนสามแย่จริงๆ ก็ยังพอมีสำรองไม่ต้องกู้ นี่คือหลักการสำคัญ ไม่ต้องรอมีเยอะถึงจะเก็บ เริ่มจากน้อย แต่เก็บทุกครั้งคือกุญแจสำคัญ เทคนิคคิดแบบไม่มีรายได้ประจำก็เก็บได้ หนึ่ง วางแผนสัปดาห์ต่อสัปดาห์ ไม่ใช่เดือนต่อเดือน คนรายได้ประจำจะได้เงินทุกปลายเดือน แต่คุณได้เงินไม่แน่นอน ดังนั้นให้ตั้งเป้าหมายรายสัปดาห์แทน สอง มีแผนรับ แผนสำรอง แผนฉุกเฉิน รับ เท่ากับ เงินเข้าจากทุกทาง เช่น ขายของ จ้างงาน สำรอง เท่ากับ ถ้าวันไหนไม่มีรายได้ก็ใช้จากกองสำรอง ฉุกเฉิน เท่ากับ กรณีเจ็บป่วยหรืองานหาย สาม สร้างนิสัยเก็บทันที พอได้เงินโอนเก็บก่อนเสมอ เช่น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บแบบซ่อนบัญชี เช่น เปิดบัญชี ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ระบบเงินทุกก้อนต้องมีหน้าที่ ระบบแบ่งหน้าที่เงิน รายได้เข้ามาเท่าไหร่ก็ตาม ให้แบ่งหน้าที่ทันที หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายจำเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินเก็บ เข้าบัญชีที่ห้ามแตะ สิบเปอร์เซ็นต์ พัฒนาตัวเองหนังสือคอร์สเรียน สิบเปอร์เซ็นต์ สำรองกรณีฉุกเฉิน จุดสำคัญ รายได้ไม่แน่นอนเท่ากับต้องแบ่งแบบเปอร์เซ็นต์ ห้ามใช้วิธีเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บเด็ดขาด สรุปบทที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นของการเก็บเงินสำหรับคนรายได้ไม่แน่นอน หนึ่ง เปลี่ยนความคิดก่อนว่าเก็บเงินได้แม้ไม่มีรายได้ประจำ สอง วางแผนแบบยืดหยุ่น ไม่ใช่ยึดตายตัวแบบคนเงินเดือน สาม เริ่มสร้างระบบการจัดการเงินที่เหมาะกับจังหวะชีวิตของเรา สี่ ใช้เทคนิค เก็บจากเปอร์เซ็นต์และเก็บก่อนใช้ ห้า ท่องไว้ทุกวัน เงินเข้าเท่ากับเก็บก่อน ใช้ทีหลังเท่ากับมั่นคงแน่นอน บทที่สอง เทคนิคที่หนึ่ง แบ่งสัดส่วนตามเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่จำนวนเงิน แนวคิดหลักของบทนี้ รายได้ไม่แน่นอน ต้องใช้วิธีแบ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่รอให้ได้เงินเยอะแล้วค่อยเก็บ ทำไมเปอร์เซ็นต์ถึงสำคัญกว่ายอดเงิน คนที่รายได้ประจำ เช่น หนึ่งหมื่นห้าพัน สามหมื่น บาทต่อเดือน สามารถวางแผนล่วงหน้าได้ เช่น จะเก็บเดือนละ สามพัน แบบนี้ได้แน่นอน เพราะเขารู้ว่าเงินจะเข้าเมื่อไหร่และเท่าไหร่ แต่คนที่รายได้ไม่แน่นอน เช่น ขายของออนไลน์ รับจ้างอิสระ ฟรีแลนซ์ พ่อค้าแม่ค้า พนักงานรายวัน จะมีช่วงเวลา บางวันมี บางวันไม่มี การตั้งเป้าว่า จะเก็บ สามพัน จึงเสี่ยงทำไม่ได้จริง พอทำไม่ได้ ท้อเลิกทำ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกครั้งที่ได้เงิน เช่น รายได้ต่อวัน หนึ่งร้อย บาท เก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ บาท ใช้จ่ายได้ แปดสิบ บาท รายได้ต่อวัน ห้าร้อย บาท ใช้จ่ายได้ หนึ่งร้อย บาท เก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อย บาท รายได้ต่อวัน หนึ่งพันสองร้อย บาท เก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยสี่สิบ บาท ใช้จ่ายได้ เก้าร้อยหกสิบ บาท คุณจะเก็บได้ เท่าที่หาได้ ไม่กดดันตัวเอง และสร้างนิสัยเก็บเงินได้เร็วกว่า ขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดสัดส่วนของคุณให้เหมาะกับชีวิตจริง ไม่จำเป็นต้องใช้สัดส่วนเดียวกับคนอื่น สำคัญคือ คุณอยู่รอดและคุณเก็บได้ ตัวอย่างชุดสัดส่วนยอดนิยม สูตรพื้นฐานสำหรับเริ่มต้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายประจำ กินอยู่ เดินทาง ค่าโทรศัพท์และอื่นๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินเก็บ บัญชีที่ห้ามใช้เด็ดขาด สิบเปอร์เซ็นต์ เงินสำรอง กรณีฉุกเฉินหรือไม่มีงาน สิบเปอร์เซ็นต์ เงินพัฒนาตัวเอง หนังสือคอร์สอุปกรณ์ทำมาหากิน สูตรสำหรับคนมีภาระหนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายประจำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายหนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เงินสำรอง ห้าเปอร์เซ็นต์ พัฒนาตัวเอง สูตรแบบคนต้องเลี้ยงครอบครัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายครอบครัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เงินฉุกเฉิน สิบเปอร์เซ็นต์ เงินลูกอนาคต ห้าเปอร์เซ็นต์ ของขวัญ ความสุขเล็กๆ ขั้นตอนที่สอง ใช้ระบบเก็บก่อนใช้ทุกครั้งที่มีรายได้ ตัวอย่างสถานการณ์จริง สมมุติวันนี้คุณรับจ้างส่งอาหารได้มา แปดร้อย บาท คุณจะทำแบบนี้ทันที แปดร้อย คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท โอนไปบัญชีเก็บเงิน แปดร้อย คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ แปดสิบ บาท โอนไปบัญชีฉุกเฉิน ที่เหลือ ห้าร้อยหกสิบ บาท ใช้จ่ายตามปกติ ระบบนี้ทำให้ทุกบาทมีหน้าที่ ถ้าเก็บทีหลัง เท่ากับจะไม่มีอะไรเหลือให้เก็บ ถ้าเก็บก่อนใช้ เท่ากับเหลือใช้แค่ไหนก็อยู่ได้แน่ เทคนิคเสริมตั้งระบบโอนอัตโนมัติ ถ้าได้รายได้เข้าบัญชี ธนาคารเกือบทุกแห่งมีระบบหักเงินอัตโนมัติ ตั้งค่าให้เงินเข้าบัญชี A แล้วโอนไปยังบัญชี B C D ตามเปอร์เซ็นต์ทันที ตัวอย่างจาก เอส ซี บี Easy App หรือ KBank เค พี แอล เอส เคล็ดลับ ถ้ารายได้เข้ามาไม่บ่อย หรือเป็นเงินสดล้วนๆ ใช้วิธีแยกซองเงินหรือแยกกระเป๋า ได้เงินสดมาเท่าไหร่ หักเก็บทันทีแล้วเก็บไว้ในซองเงินเก็บ เช่นซองสีเขียว กล่องเหล็ก สมุดออมสินเล่มเล็ก เก็บทุกวันเท่ากับได้ผลลัพธ์ที่น่าตกใจใน สามสิบ วัน ตัวอย่างคนทำจริงคุณบีขายของตลาดนัด รายได้วันละ สามร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท เริ่มต้นจากการใช้สูตร หกสิบ ยี่สิบ สิบ สิบ ทุกครั้งที่ขายของได้ แยกเงินใส่กล่องไว้เลย เดือนแรกเก็บได้ สองพันเจ็ดร้อย บาท เดือนที่สอง แม้ขายได้น้อยกว่า แต่ยังเก็บได้ หนึ่งพันหกร้อย บาท จากคนที่ไม่มีเงินเก็บเลย กลายเป็นคนที่เก็บได้ทุกเดือน เทคนิคจิตวิทยา เปลี่ยนความกลัวไม่พอ ใช้เป็นความมั่นใจว่าเราเอาอยู่ คนรายได้ไม่แน่นอน มักรู้สึกกลัวว่าจะเก็บแล้วพอใช้ไหม แต่พอคุณเริ่มเก็บทุกครั้งที่ได้เงินจะพบว่าการใช้เงินเหลือจากการเก็บทำให้คุณคิดก่อนใช้ และการวางแผนวันต่อวันทำให้ไม่ต้องกลัวว่าเดือนหน้าจะไม่มี เทคนิคพิเศษสูตรจ่ายตัวเองก่อน หนึ่ง ได้เงินมาหัก สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเองก่อนเสมอ บัญชีเก็บหรือบัญชีอนาคต สอง ส่วนที่เหลือค่อยวางแผนใช้จ่าย เหตุผล ถ้าไม่จ่ายให้ตัวเองก่อน เท่ากับจะใช้ให้คนอื่น หมดร้านค้า ค่าเดินทาง ออนไลน์และอื่นๆ ถ้าจ่ายให้ตัวเองก่อน เท่ากับเงินจะโตขึ้น และรู้สึกภูมิใจในตัวเองทุกวัน สรุปบทที่สอง การเก็บแบบเปอร์เซ็นต์คือ วิธีที่ยืดหยุ่นที่สุดสำหรับคนรายได้ไม่แน่นอน ระบบนี้จะช่วยให้เก็บเงินได้จริง ไม่เครียดว่าไม่มีเงินพอจะเก็บ ไม่กดดันตัวเอง สร้างนิสัยเก็บเงินโดยไม่ต้องใช้แรงจูงใจมาก บทหน้าเราจะเจาะลึกต่อกับเทคนิคที่สอง ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบรายวัน เพราะการรู้ว่าเงินไหลเข้าออกยังไง คือพื้นฐานของอิสรภาพทางการเงิน บทที่สาม เทคนิคที่สอง ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบรายวัน คุณไม่สามารถจัดการสิ่งที่คุณมองไม่เห็น ถ้าไม่รู้ว่าเงินเข้ามายังไงออกไปทางไหน คุณไม่มีทางเก็บเงินได้เลย ทำไมต้องจดรายวัน หลายคนเข้าใจผิดว่า การทำบัญชีรายจ่ายเป็นเรื่องของนักบัญชี คนมีเงินหรือเจ้าของกิจการ แต่จริงๆแล้ว คนธรรมดาที่มีรายได้ไม่แน่นอนเนี่ยแหละ ที่ต้องทำบัญชีมากที่สุด เหตุผลคือ รายได้แต่ละวันไม่เท่ากัน ต้องรู้ว่าวันนี้พอหรือยัง ถ้าไม่รู้ว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ มักใช้เพลินใช้เกินโดยไม่รู้ตัว พอถึงสิ้นเดือนจะพูดว่า ไม่รู้เงินหายไปไหนหมด ประโยชน์ของการจดรายรับรายจ่ายแบบรายวัน หนึ่ง รู้ทันว่าเงินหายไปกับอะไร สอง วางแผนวันต่อวันได้แม่นยำขึ้น สาม ปรับพฤติกรรมการใช้เงินได้ตรงจุด สี่ เห็นภาพชีวิตทางการเงินของตัวเองชัดขึ้น ห้า เก็บเงินได้มากขึ้นเพราะใช้เงินอย่างมีสติ แอปแนะนำสำหรับจดรายรับรายจ่าย Money Lover ใช้ง่ายตั้งเป้าได้ มีทั้งฟรี พรีเมียม Spendee กราฟชัดเจน แบ่งบัญชีได้ ฟรี Good Budget ใช้ระบบซองงบประมาณ ฟรี พี จี พี โอ เชื่อมกับบัตรเครดิตได้ ฟรี หากไม่สะดวกใช้แอป ใช้สมุดเล่มเล็กจดมือ หรือเปิด Google Sheet และใส่รายการวันต่อวัน เทคนิค ห้า นาทีจด ห้า วินาทีเปลี่ยนชีวิต ทุกเช้าหรือก่อนนอน ใช้เวลาแค่ ห้า นาที จดว่าเมื่อวานใช้เงินอะไรบ้าง ทำเป็นนิสัย จะกลายเป็นเรดาร์การเงินของตัวเอง รู้ว่าอาทิตย์นี้ควรประหยัด รู้ว่าใช้กับอะไรเยอะเกิน รู้ว่ามีรายได้กี่วัน รู้ว่าควรปรับอะไรในสัปดาห์หน้า วิเคราะห์พฤติกรรมจากบัญชีรายวัน หลังจากจดครบหนึ่งสัปดาห์ ลองนั่งดูย้อนหลัง หนึ่ง วันไหนรายได้เยอะที่สุดทำไม สอง วันไหนรายได้น้อยเพราะอะไร สาม วันไหนไม่มีรายได้เลย แล้วใช้เงินเท่าไหร่ สี่ ใช้เงินฟุ่มเฟือยกับอะไรบ่อยแค่ไหน ห้า มีของที่ซื้อตามอารมณ์ไหม มูลค่ารวมเท่าไหร่ เคสตัวอย่าง คุณโจ้ฟรีแลนซ์เขียนบทความ รายได้ไม่แน่นอน บางวันได้ศูนย์ บางวันได้ หนึ่งพันสองร้อย เริ่มจดบัญชีรายวัน พบว่าแต่ละสัปดาห์ใช้เงินกับกาแฟวันละ เก้าสิบ บาท เดือนหนึ่ง สองพันเจ็ดร้อย บาท แค่ปรับจากกาแฟร้านชงกินเองที่บ้าน ประหยัดได้ สองพัน บาทต่อเดือน เอาเงินตรงนั้นเก็บเข้าบัญชีแทน เทคนิคเสริมจดแบบสีเพื่อเห็นภาพเร็ว ใช้ปากกาสีต่างกัน ในสมุดรายรับรายจ่าย รายได้ สีเขียว รายจ่าย สีแดง เงินเก็บ สีน้ำเงิน รายจ่ายไม่จำเป็น สีเหลือง เมื่อเปิดดูย้อนหลัง คุณจะเห็นทันทีว่าวันไหนเก็บได้มาก วันไหนรายจ่ายฟุ่มเฟือยพุ่ง สัปดาห์ไหนไม่ควรใช้เงินเพิ่ม เพิ่มพลังด้วย ระบบทบทวนประจำสัปดาห์ ทุกวันอาทิตย์ ใช้เวลา สามสิบ นาที หนึ่ง รวมรายได้ เจ็ด วัน สอง รวมรายจ่าย เจ็ด วัน สาม คำนวณเปอร์เซ็นต์เงินเก็บ สี่ เขียนสรุปข้อสังเกตสั้นๆ เช่น ซื้อของตอนหิว ทำให้ใช้เงินเกิน ไม่มีงานสองวันติด ต้องหารายได้เสริม ห้า วางแผนสัปดาห์ใหม่ จะหารายได้กี่วัน จะไม่ซื้อของอะไร จะเก็บเงินเพิ่มจากตรงไหน ความลับที่หลายคนไม่เคยรู้ คนมีเงินเก็บ เท่ากับไม่ได้หาเงินเก่งเสมอไป แต่คือคนที่รู้ว่าเงินเข้าออกยังไงแบบไม่ต้องเดา สรุปบทที่สาม การทำบัญชีรายวันคือพื้นฐานของการเก็บเงินแบบมืออาชีพ ช่วยให้เราคุมเงินได้แม้รายได้ไม่แน่นอน ไม่ต้องเริ่มยาก จดมือก็ได้ใช้แอปก็ได้ ฝึก ห้า นาทีต่อวัน เปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินได้ทั้งชีวิต บทที่สี่ เทคนิคที่สาม แยกบัญชีรายได้หลักรายได้เสริมเงินเก็บ บัญชีเดียวจบแต่จบไม่สวย คนที่ใช้บัญชีเดียวสำหรับทุกอย่าง มักมีปัญหาแบบเดียวกันหมดคือ เงินเข้าแล้วหายไปไหนหมดไม่รู้ แนวคิดหลักของบทนี้ การแยกบัญชี คือการตั้งหน้าที่ให้กับเงิน เหมือนให้พนักงานแต่ละคนทำงานที่เหมาะสม ถ้าทุกบาทไม่มีหน้าที่เท่ากับมันจะถูกใช้ไปอย่างไร้ค่า ปัญหาของการใช้บัญชีเดียวคืออะไร หนึ่ง เงินรายได้รายจ่ายเงินเก็บปนกันมั่ว สอง ใช้เงินผิดประเภท เช่น ใช้เงินเก็บไปจ่ายค่าโทรศัพท์ สาม ไม่รู้ว่าวันนี้เราใช้เงินจากกำไรหรือทุน สี่ เมื่อถึงเวลาต้องจ่ายค่ายา ค่ารักษา ค่าซ่อมของ ไม่มีสำรอง ห้า แยกไม่ออกว่า รายได้ทางไหนกำไรจริงทางไหนแค่หลอกตัวเอง เป้าหมายของการแยกบัญชี หนึ่ง รู้ว่าเงินแต่ละก้อนเข้ามาจากไหน สอง รู้ว่าเงินก้อนไหนใช้ได้ สาม รู้ว่าเงินก้อนไหนห้ามแตะเด็ดขาด สี่ ใช้จ่ายเป็นระบบ ห้า เก็บเงินได้อย่างมั่นคง หก มองอนาคตได้ไกลขึ้น เพราะรู้สถานะการเงินจริงๆ บัญชีที่ควรมีแนะนำสี่บัญชีหลัก หนึ่ง บัญชีรายได้หลัก รับเงินจากงานประจำ งานหลัก ขายของปกติ ใช้บัญชีนี้สำหรับรับเงินเข้าเท่านั้น ไม่ควรใช้จ่ายตรงจากบัญชีนี้ สอง บัญชีเงินเก็บ โอน จากบัญชีรายได้เข้ามาทันที เมื่อได้เงิน ห้ามใช้จ่ายจากบัญชีนี้โดยเด็ดขาด ใช้ธนาคารที่ไม่เชื่อมกับแอป หรือไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ยิ่งดี สาม บัญชีค่าใช้จ่ายประจำ ใช้จ่ายค่ากินอยู่ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทางและอื่นๆ เงินที่ถูกแบ่งมาใช้ได้เลย ไม่ต้องคิดมาก สี่ บัญชี ฉุกเฉิน สำรอง ใช้เฉพาะเวลามีเหตุจำเป็น เช่นไม่มีรายได้ ห้า วันติด ควรมีเงินสะสมให้พอใช้ชีวิตอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม เดือน สร้างความอุ่นใจอย่างมหาศาล ตัวอย่างการแบ่งแบบจริงจัง สมมุติวันนี้คุณได้ค่าจ้าง หนึ่งพัน บาท จากงานฟรีแลนซ์ ขั้นตอนการจัดการ โอนเข้าบัญชีรายได้หลัก แบ่งทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อย บาท โอนไปบัญชีเงินเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย บาท โอนไปบัญชีสำรอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อย บาท โอนไปบัญชีใช้จ่าย เงินแต่ละก้อนก็จะทำหน้าที่ของมันไม่ปะปนกัน เทคนิคเสริม หนึ่ง ตั้งชื่อบัญชีให้ชัดเจน เช่น บัญชีเก็บชีวิต บัญชีรายได้หลัก บัญชีใช้จ่ายประจำวัน บัญชีห้ามแตะ เวลาเห็นชื่อบัญชีจะช่วยให้ไม่กล้าใช้มั่ว สอง ใช้ธนาคารต่างกันเพื่อการใช้ผิดบัญชี เงินเก็บ ใช้ธนาคารที่คุณไม่มีแอปในมือถือ ค่าใช้จ่าย ใช้ธนาคารที่สะดวกโอนเติมจ่าย สำรองใช้ธนาคารที่ดอกเบี้ยสูง เช่นบัญชีออมทรัพย์พิเศษ สาม ใช้ซองเงินหรือกระเป๋าแยก ถ้าใช้เงินสด สีแดง ค่าใช้จ่าย สีเขียว เงินเก็บ สีเหลือง เงินสำรอง สีฟ้า รายได้เสริม แค่แบ่งใส่กล่องก็ช่วยหยุดการใช้เงินแบบไร้สติ กรณีศึกษา แม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง รายได้วันละ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาท ใช้บัญชีเดียวมาตลอด ถึงสิ้นเดือนไม่รู้เหลือเท่าไหร่ หลังจากแยกบัญชี รายได้หลักทกรุงไทย เงินเก็บ ทออมสิน ค่าใช้จ่าย ทกสิกร ฉุกเฉิน สมุดบัญชีทไทยพาณิชย์ ไม่มีบัตรไม่มีแอป ผลลัพธ์ เก็บเงินได้เดือนละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท ไม่มีหนี้ช่วงขายไม่ดี รู้ทันทีว่าแต่ละวันกำไรจริงเท่าไหร่ วางแผนลงทุนซื้อเตาย่างไฟฟ้าเพิ่มได้จากเงินเก็บจริง คำเตือน อย่าหลอกตัวเองว่ายังไงก็จดในหัวได้ เงินที่ไม่ถูกบันทึกเท่ากับเงินที่พร้อมจะหายไป เคล็ดลับ จิตวิทยา การแยกบัญชีเท่ากับ เหมือนการล็อกเงินของคุณไว้ในห้องต่างๆ สมองคนเราจะลังเลมากขึ้น ถ้าต้องโอนข้ามบัญชีเพื่อเอาเงินไปใช้ ยิ่งแยกบัญชีดีเท่าไหร่ ยิ่งใช้เงินอย่างมีสติมากขึ้นเท่านั้น สรุปบทที่สี่ การมีบัญชีเดียวทำให้คุณจัดการเงินยากขึ้นสิบเท่า การแยกบัญชีทำให้ รู้ว่าเงินเข้ามาจากไหน รู้ว่าเงินออกไปทำไม ควบคุมเงินได้อย่างมั่นคง ใช้ชีวิตแบบมีระบบและไม่กลัวอนาคต บทที่ห้า เทคนิคที่สี่ หารายได้หลายทางเพื่อลดความผันผวน อย่าพึ่งพารายได้ทางเดียว ถ้าไม่อยากให้ชีวิตล้มเพราะวันเดียวไม่มีงาน เพราะความแน่นอนของคนรายได้ไม่แน่นอนก็คือ ต้องมีหลายทางเลือก แนวคิดหลักของบทนี้ ถ้ารายได้ไม่แน่นอน ก็ต้องทำให้รายได้หลากหลาย เพื่อเฉลี่ยความเสี่ยง รายได้หลายทาง เท่ากับเสาหลายต้น เสาหักต้นหนึ่ง ยังมีต้นอื่นค้ำชีวิตไว้ ทำไมการมีรายได้หลายทางถึงสำคัญ หนึ่ง ป้องกันช่วงรายได้หลักตกต่ำ เช่น ขายของไม่ได้ ลูกค้ายกเลิกงาน สอง เพิ่มความสามารถในการเก็บเงิน สาม ลดความเครียดจากการเงินไม่พอ สี่ มีโอกาสต่อยอดอาชีพในอนาคต ห้า ฝึกทักษะใหม่ที่อาจกลายเป็นทางรวย รายได้เสริมสำหรับคนรายได้ไม่แน่นอนที่ทำควบคู่ได้ง่ายๆ งานออนไลน์ เขียนบทความทำเพจ แปลภาษารับพิมพ์งาน ขายของผ่าน Shopee TikTok Facebook เป็น Affiliate ขายของคนอื่น รับจ้างทำ Canva PowerPoint งานฝีมือ งาน ดี ไอ วาย ฝึกทำเทียนหอม สบู่ตุ๊กตาถัก งานฝีมือขายผ่าน Facebook Marketplace หรือ TikTok ขายของกินของใช้ ทำขนมขายหน้าบ้าน ขายของมือสองที่ไม่ได้ใช้ รับพรีออเดอร์ของราคาถูกตามตลาดนัดหรือออนไลน์ สร้างรายได้จากแพลตฟอร์ม YouTube Shorts ไม่ต้องพูดก็ได้เงิน TikTok Creator Fund Shopee Live TikTok Live ค่าคอมบวกยอดขาย เคสตัวอย่าง พี่เก๋ รับจ้างรีวิวของตอนกลางคืน กลางวัน ขายลูกชิ้นทอดหน้าหมู่บ้าน รายได้ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย ต่อวัน กลางคืนรีวิวสินค้าจาก Shopee ได้ค่าจ้างรีวิว หนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ต่อคลิป สัปดาห์หนึ่ง รีวิวได้ สี่ คลิป เท่ากับรายได้เสริม สองพัน บาท ใช้เงินจากงานหลักกินอยู่ เอาเงินรีวิวมาเก็บเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุป พอไม่มีลูกค้าก็ยังมีเงินเข้าจากทางอื่น ไม่เครียดไม่ล้ม วิธีเริ่มหารายได้เสริมแบบไม่เหนื่อยเกินไป หนึ่ง เลือกจากทักษะที่มีอยู่ ถ่ายรูปสวย ขายภาพบนเว็บ ใช้มือถือเก่ง ตัดคลิปลง TikTok เขียนเก่ง รับเขียนแคปชั่นหรือบทความ สอง เริ่มจากเวลาว่าง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน ไม่ต้องทำแบบเต็มเวลา หมั่นทดลองก่อนว่าอะไรเหมาะกับคุณ สาม ให้รายได้เสริมทำหน้าที่ที่ชัดเจน เช่น รายได้หลัก เท่ากับใช้จ่าย รายได้เสริมเท่ากับเก็บเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามเอามาใช้จ่าย เครื่องมือเสริม หาเงินเสริมยังไงให้ไม่เสียเวลา เขียนบทความ สองร้อยถึงห้าร้อย ต่อบท สองถึงสาม ชั่วโมง ขายของออนไลน์ ห้าสิบถึงห้าร้อย ต่อวัน ขึ้นกับยอดขาย ตอบแบบสอบถาม ห้าถึงยี่สิบ บาทต่อชุด สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ขายของมือสอง แล้วแต่ของ เริ่มได้ทันที Shopee Affiliate สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อยอดขาย เริ่มได้เลย ไม่ต้องลงทุน ข้อแนะนำ อย่ารีบรวยจากช่องทางเสริม ให้เริ่มจากทำให้สม่ำเสมอ ค่อยๆโต ค่อยเอาไปต่อยอด เทคนิคหนึ่งคน เท่ากับสามกระเป๋าเงิน หนึ่ง กระเป๋าหลัก เท่ากับรายได้ประจำ อาชีพหลัก สอง กระเป๋าเสริม เท่ากับรายได้เสริม งานออนไลน์ขายของ สาม กระเป๋าอนาคต เท่ากับลงทุนซื้อกองทุนฝากประจำ ทุกบาทที่เข้ากระเป๋าเสริม โอนไปเก็บลงทุนทันที ห้ามรวมกับกระเป๋าใช้จ่ายเด็ดขาด มุมคิดเปลี่ยนชีวิต อย่ารอให้รายได้หลักพังก่อน ถึงจะเริ่มหารายได้เสริม เริ่มตอนที่ยังไหวดีกว่า ดีกว่าเริ่มตอนจำใจต้องดิ้นรน แนวคิดปลูกต้นไม้ไว้กินในวันหน้า แต่ละทางรายได้ที่คุณเริ่มในวันนี้ เท่ากับเมล็ดที่คุณปลูก วันนี้อาจได้เงินแค่ห้าสิบบาท แต่วันหน้าคุณอาจมีลูกค้าเพิ่ม สินค้าขายดี ผู้ติดตามมาก ช่องทางโตเป็นธุรกิจจริง อย่าดูถูกรายได้เล็กๆ เพราะมันกำลังสร้างนิสัยใหญ่ๆให้คุณอยู่ สรุปบทที่ห้า การมีรายได้หลายทางคือ ประกันชีวิตของคนไม่มีรายได้แน่นอน ช่วยให้คุณมีเงินเข้าทุกช่วง แม้งานหลักจะสะดุด เริ่มได้จากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ในเวลาว่าง รายได้เสริม เท่ากับรายได้เก็บ รายได้หลัก เท่ากับรายได้ใช้ บทที่หก เทคนิคที่ห้า ตั้งเป้าให้เล็ก แต่ลงมือให้ใหญ่ เป้าหมายเล็กแค่ไหนไม่สำคัญ ถ้าคุณเดินไปถึงมันได้ทุกวัน สำหรับคนที่รายได้ไม่แน่นอน การตั้งเป้าแบบยืดหยุ่นแต่ชัดเจน เท่ากับทางรอด แนวคิดหลักของบทนี้ คนที่รายได้ไม่แน่นอนมักรู้สึกว่าไม่กล้าตั้งเป้า กลัวว่าจะไปไม่ถึง กลัวจะผิดหวัง แต่ความจริงคือ ไม่มีเป้าเท่ากับไม่มีพลัง ทำไมคนจำนวนมากถึงล้มเลิกกลางทาง ตั้งเป้าใหญ่เกินไป เช่น ปีนี้จะเก็บเงิน หนึ่งแสน บาท แต่ไม่มีระบบอะไรเลย เจอวันไร้รายได้ ท้อหยุดทำ เป้าหมายพัง ไม่รู้ว่าแต่ละวันควรทำอะไร ถึงจะเข้าใกล้เป้านั้น ไม่มีตัววัดความสำเร็จเป็นช่วงๆ วิธีตั้งเป้าแบบลบแต่สำเร็จได้จริง หนึ่ง แบ่งเป้าใหญ่ เป้ารายเดือน เป้ารายสัปดาห์ เป้ารายวัน ตัวอย่าง เป้าใหญ่ เท่ากับ เก็บเงิน สามหมื่น ในหนึ่งปี แบ่งย่อย เท่ากับเดือนละ สองพันห้าร้อย แบ่งอีก เท่ากับสัปดาห์ละ หกร้ ร้อยยี่สิบห้า แบ่งรายวัน เท่ากับวันละ เก้าสิบ บาท ถามตัวเองแค่นี้ทุกวัน วันนี้จะเก็บ เก้าสิบ บาทจากเงินที่หาได้ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ปรับเป้า งั้นเก็บ สามสิบ บาทก่อน พรุ่งนี้หาเพิ่มอีกนิด สอง ให้เป้าหมายเคลื่อนที่ได้ อย่าคิดว่าทุกเดือนต้องเป๊ะ เพราะรายได้ของคุณไม่เป๊ะอยู่แล้ว เดือนที่ได้เยอะเก็บเยอะ เดือนที่ได้น้อย เก็บน้อย แต่อย่าหยุดเก็บ เป้าหมายควร ยืดหยุ่นได้แต่ไม่ลืม สาม ใช้เทคนิค ตั้งเป้าแต่ละเช้าทบทวนก่อนนอน ทุกเช้า วันนี้ตั้งใจจะเก็บกี่บาท จะหาเงินจากอะไรเพิ่ม ก่อนนอน วันนี้เก็บได้ไหม ถ้าไม่ได้เพราะอะไร พรุ่งนี้จะแก้ยังไง แค่ ห้า นาทีเช้าเย็นเปลี่ยนอนาคตได้เลย เทคนิค การเก็บเป้าเล็กจนกลายเป็นเป้าใหญ่ อย่าดูถูกเป้าเล็ก เพราะมันคือเครื่องมือที่ทำให้คุณทำจริงทุกวัน ตัวอย่าง เป้าเล็ก เก็บวันละ ห้าสิบ บาท ทำได้ สามสิบ วัน เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หก เดือนเท่ากับ เก้าพัน บาท หนึ่ง ปี เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คุณจะมีเงินเก็บโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า คุณเปลี่ยนชีวิตได้แค่เพราะเริ่มเล็กๆ กรณีศึกษาพี่เจ คนส่งของรายวัน เป้าหมายตอนแรก เก็บ หนึ่งแสน เครียด ทำไม่ได้ ปรับใหม่ เก็บวันละ เจ็ดสิบ บาท ได้แทบทุกวัน พอได้มากกว่าก็เก็บเพิ่ม เก้า เดือนผ่านไป เท่ากับมีเงินเก็บ สองหมื่นสองพัน บาท พอใจขึ้น มีกำลังใจขึ้น พี่เจเลยขยายเป้าใหญ่ขึ้นทีหลัง หลักคิด เก็บ พอไหวดีกว่าไม่เก็บเลยเพราะมันดูยาก เป้าหมายที่ไม่ต้องใช้เงินแต่ได้ผลมาก หนึ่ง จดบัญชีรายวันทุกวันให้ครบ สามสิบ วัน สอง โอนเงินเก็บก่อน ใช้ให้ได้ ยี่สิบ วันในเดือนนี้ สาม ไม่ใช้จ่ายตามอารมณ์เกิน สาม ครั้งต่อสัปดาห์ สี่ สร้างรายได้เสริมขั้นต่ำหนึ่งช่องทางภายใน สอง สัปดาห์ ห้า ห้า เลิกพฤติกรรมหนึ่งอย่างที่ทำให้เงินหาย เช่น กาแฟ เก้าสิบ บาทต่อวัน ตัวอย่างการใช้กระดานเป้าหมาย เก็บเงินให้ได้ สองพัน สำเร็จได้จากรายได้เสริม หารายได้เสริมเพิ่มหนึ่งทาง ยังไม่ได้ หาข้อมูลไม่ทัน งดกาแฟร้าน ยี่สิบ วัน ทำได้ ยี่สิบสอง วัน ประหยัดได้เยอะ จดบัญชีครบ สามสิบ วัน เริ่มติดนิสัยแล้ว แบบนี้จะช่วยให้คุณเห็นความก้าวหน้าชัดเจน และเพิ่มความภูมิใจในตัวเอง สรุปบทที่ หก เป้าหมายไม่ต้องใหญ่ แต่ต้องทำได้จริง แบ่งเป้าใหญ่ให้เล็ก แล้วลงมือแบบจริงจัง เป้าหมายเล็กๆที่ทำทุกวัน เท่ากับสะสมพลังชีวิตที่มั่นคง อย่าลืมว่าไม่มีอะไรเล็กเกินไป ถ้ามันพาเราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นได้ สรุปรวม ห้า เทคนิคเก็บเงินสำหรับคนรายได้ไม่แน่นอน เทคนิค จุดเด่น เหมาะกับใคร หนึ่ง แบ่งตามเปอร์เซ็นต์ ยืดหยุ่นสูง เก็บได้ทุกวัน ทุกคน สอง ทำบัญชีรายวัน เห็นพฤติกรรมการใช้เงินชัด คนที่รายจ่ายเยอะ สาม แยกบัญชีตามหน้าที่ คุมเงินอยู่ไม่ใช่เงินผิดที่ คนที่ใช้บัญชีเดียวอยู่ สี่ รายได้หลายทาง เฉลี่ยความเสี่ยงเพิ่มเงินเข้า คนที่มีเวลาว่างบ้าง ห้า เป้าเล็ก ลงมือใหญ่ ทำได้จริงทุกวัน ทุกคนที่อยากเริ่มต้น ข้อคิดส่งท้าย คุณไม่จำเป็นต้องรวยทันที แต่คุณต้องมีระบบที่พาไปถึงความมั่นคงได้จริง เริ่มจากเงิน สิบ บาทก็ไม่สาย ถ้าคุณเก็บมันให้ถูกวิธี หากคุณดูคลิปนี้จบแล้ว แล้วรู้สึกว่าใช่เลย ชีวิตเราต้องมีแผนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะช่องนี้จะมีแต่แนวคิด บวกวิธีทำจริงที่ออกแบบมาเพื่อคนธรรมดา ที่อยากปลดล็อกชีวิตแบบไม่ต้องพึ่งโชค เจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอให้ทุกคนมีเงินใช้ มีเงินเก็บ และมีชีวิตที่มั่นคงขึ้นในทุกวัน สวัสดีครับ